โอ้สวัสดีครับใครเวียนแต่ผมครับวันนี้ก็อยู่เกม ABA กันอีกแล้วนะโอ้ยไอเฮียนี่ซัดเฮ้ยวันนี้เราไม่ได้อยู่กับ ABA เว้ยเรามากับ Heaven Arena เว้ยหลังจากที่กูเล่น Roblox map อื่นมาวันนี้กูมาเล่น map นี้มั่งอ่ะมึงคิดว่าไงเพื่อนคุยไอสัตว์คุย
กูว่า
เดี๋ยวกูเปลี่ยนตัวแป๊บไอสัตว์กูมีตัวเล่นให้เล่นเยอะมากเฮ้ยมีกัดด้วยไอสัตว์
แทบไม่ต้องซื้อเฮียอะไรเลยอะ
กูเล่นกัดไอเฮียมากูเป็นกัดแล้วไอสัตว์กูมึงโดนด่ามังกรกูแน่ไอเฮีย มึงช่วยเลิกเล่นเพนดิเฮียไอสัตว์ Berserk นี่ไงหมัดดาบมังกรดาบมังกร
เฮีย
เฮ้ยกูมีปืนด้วยเฮียกัดไอสัตว์
เชี่ยยุคเชี่ยนั้นมีปืนด้วยเหรอไอ้สัตว์กัดอะ
มีมันปืนใหญ่ที่มือซ้ายของมันอ่ะมันมีปืนใหญ่อยู่กูตัด มาดิคุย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 กระจอกระวังให้ดีนะมึงอ่ะกูกัดเบลไอ้เฮียรู้จักว่าเฮ้ยมึงรอกู berserk ไปนึงกูเกลียดท่ามึงไหวเฮียท่าปัญญาอ่อนของมึงอ่ะ
มึงก็หัดกูดิ
โอ้กูตายเอ้ยกูเอ้ยกูหัวขาดแต่กูยังขยับอยู่เควิน
กูเห็นมึงแต่ผ้าคลุมมาตอนนี้ไอ้เฮีย
ไม่กูเหลือแต่ตัวนี่เฮียเฮ้ยมีคุโรฮิเงะด้วยหนวดดำอ่ะไอ้เฮีย
มึงก็จัดดิหนอนน้ำอ่ะ
มี ได้ มึงเจอกูดำแน่ไอ้เฮียมึงรู้จักไอ้นี่ไหม
กูว่าอะไรสัตว์เล่นเจอพอดีเลยเฮีย
<laughs> กูคือนักคุณใสที่เก่งที่สุดเฮ้ย อาจารย์โกโจเฮีย
โกโจแม่งมึงอะ
อาจารย์โกโจเซนเซมานี่เคเทคิง โอ้โห มึงมาโดนคุณใส่กูดีกว่ามะอาจารย์ระวังเฮ้ยระวังกูระวังกูให้ดีระวังกูให้ดีมาต่อไปของกูแบ็คแฟตแบ็คแฟตโดนกูต่อยไอ้เหี้ยโดนกูต่อยโดนกูต่อยไอ้อาจารย์โกโจต่อยไม่หยุดเลยวะต่อยเหี้ยอะไรต่อยเหรอต่อยเหรอต่อยเหรอ มันจิกฮิกนี่ไงสัตว์เฮ้ยมึงก็ใช้คุณใส่เหมือนกันเหรอวะนี่ไงสัตว์เคเทคิงรู้จักเคเทคิงป่ะมัดชุบคุณใส่ ไอ้กระจอกเอ้ยมาดิโอ้โหอาจารย์โกโจแม่งเก่งจังวะโอ้ยแม่งกระทืบกูซะไอ้สัตว์ นี่ไงสัตว์โคกุซิงเป็นไงระวังนะมึงอ่ะโอเลกาฮาเรา
พูดที่อะไรอ่ะพูดที่อะไร
ฉันจะเป็นคนปัดเป่าเอง
ชอบท่าเฮีย
ระวังก็ดีนะหมัดต่อไปของกูจะเป็นแบ็คแฟตนะ เคเทคิง คือตาย <laughs> เป็นไงควายเจอกูอิตาโดริยูจิไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงเล่นโหนดขาวเลยเหรอไอ้เหี้ย
ทำเฮียอะไรได้บ้างวะสัตว์
เฮ้ยกูได้ยินเสียงเครื่องฮาคิ ลูฟี่นี่ไงเจอลูฟี่กูล้มมวยไปไงนี่ไง นี่ไงโดนกูต่อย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 ไปไงเจ็บไหมสัตว์เจ็บป่ะเจ็บป่ะเจ็บป่ะโอเคกูตาย
อะไร
Enchant กูมีท่า Enchant ด้วยคืออะไรวะ
ก็ใช้ดิ
เฮ้ย เฮ้ยสุโคนะไอ้เหี้ย้
เฮ้ย เฮ ย
เข้ามา ใคร เฮ้ยเฮ้ยไม่โคตรเหมือนเลย นี่ไง โอ้ยสุโคนะไม่โดนปิวเฮ้ยเควินรับท่านี้หน่อยเควิน ฟูกา ฟูกาโอ้โหโคตรเบาเลยสัส กูมีท่าหนึ่งให้มึงดู
อันนี้นะ
เดี๋ยววิกิเทงไค นี่ไงอู้มึงดูกูฟัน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  กูจะฟันมึงให้ตายคาอาณาเขตนี่แหละไอ้เหี้ยเอ้ย เฮ้ยไม่ตาย ฟันแม่งนี่ไงตายสัส เจอกูไข่เข้าไปเป็นไงไข่รู้จักไข่ไหมแล้วกูโดนกูไข่โดเหี้ยอะไร
ไคโดอ่ะ
เอ้ยเควินเฮ้ยเควินเดี๋ยวเควินมึงดูหน้ากูดิ
เหี้ย
หน้าเครียดเลย เฮ้ยไอ้เควิน
อะไร
มึงให้กูใช้ท่านั้นหน่อยดิ เฮ้ยตัวอะไรนะ เฮ้ยเควินรับท่านี้หน่อยเควิน Black Flash Black Flash โอ้ยนี่ไงโดนกู Black Flash ท่าต่อไปของกูคือ Black Flash ไงจำเอาไว้มึงอะระวังกูนะมึงระวังกู Black Flash นะไอ้เหี้ยมึงโดนคอคุเซ็งอะไอ้เหี้ยคอคุเซ็งอะแต่บางทีมึงอาจจะเซ็งก็ได้นะหมัดดาวเหนือมึงจะสู้หมัดชุบคุณใส่ได้ไงวะไอ้สัตว์ไอ้ปัญญาอ่อนเลยว้าว ยัดแม่เอ้ยตัวกูปลิว โอ้โหแรงจังครับพี่โอ้ยพี่แรงจังครับพี่ยูจิทำอะไรสักอย่างยูจิยูจิไอ้พระเอก
มึงอะตายไปแล้ว
ไอ้เหี้ยอะไร
ไอ้เหี้ยไม่
มึงก็ตายไม่ใช่กูโว้ยโอ้กูตาย โคตรกาก
โอโมยวะโมชินเดล
เฮ้ย วิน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  โอ้ยมึงช่วยหยุดใช้ท่าปัญญาอ่อนนั่นดิกูต่อยมึงไม่ได้ เปลี่ยนตัวเดี๋ยวนี้นะมึงอ่ะ เฮ้ยมึงเปลี่ยนตัวให้ยูจิกูเก่งหน่อยดิไอ้เหี้ย
เปลี่ยนก็ได้ อ่ะแล้วกูเล่นตัวที่ไม่ถนัดอ่ะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูก็ไม่ถนัดเหมือนกันไอ้สัตว์กูเพิ่งมาเล่นแบบนี้เนี่ย
ไอ้สัตว์เหมือนกันแหละไอ้เหี้ย
หมัดของกูคือโคกุเซ็งมาต่อไปอ่ะ เฮ้ย เควินให้กูใช้โคกุเซ็งหน่อยเถอะ มึงไม่มีทางไปถึงจุดนั้นได้หรอเว้ยโอ้ยมันจุบกูโอ้ย เคเทเข่ง โอ้ยมึงช่วยเลิกเล่นท่าที่ทำให้กูกระเด็นสักทีดิไอ้เหี้ย กูขี้เกียจเดินเข้าใกล้หามึงอะ
ทำไม มึงก็มาดิ
โขยเสว่าโอเลกาฮาเราไอ้เจ้านี่นะฉันจะปัดเป่ามันเอง ปัดเป่าปัดเป่ากูจะปัดเป่ามึงไอ้สัตว์เฮ้ยเควินให้กูต่อยมึงหน่อยเควิน เควินกูโอ้ยเก่งกูมาอีกแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ยมา ใช้สิ
ไหน
ใช้เดี๋ยวกูจะต่อยโคคุเซ็งได้ละ เดี๋ยวแป๊บนึง ให้กูต่อยโคคุเซ็งในเกมมันจะเต็มแล้วไอ้เหี้ยวินไอ้สัตว์เยอะยัดแม่ ไอ้เหี้ยเกตกูหายเลยมาไอ้เหี้ยกูแปลงร่างนะสัตว์ สุคุนะออกมา กูไม่ไหวละ สังคมมันเสื่อมทรามกูเลยเสื่อมโทรมฟูกะ ฟูกะ เว้นมึงไม่มีทางหลบอาณาเขตก็ได้หรอเว้ย ฟุกุมะมิซุชิ เฮ้ยคิวิน เฮ้ยมีประกายสีแดงอยู่รอบตัวกูด้วยคิวินวินโดนกูต่อย โดนกูหน่อยโดนกูหน่อยโดนกูทีเดียวทีเดียวเร็วดิ ไอ้เหี้ยวินพ่อมึงตายไอ้สันไอ้เหี้ยเอ้ย นี่ ไอ้เหี้ยวินไอ้สันเอ้ยกูจะปล่อยโคคุเซ็งได้แล้วไอ้เหี้ย ไอ้กูปล่อยโคคุเซ็งหน่อยเฮ้ยเร็วเร็วกูจะได้โคคุเซ็งแล้ว ไอ้เหี้ยวินไอ้เหี้ยเอ้ยยัดแม่ ไอ้เหี้ยวิน ไอ้ปัญญาอ่อนเอ้ยกูปล่อยหน่อยเร็วไอ้เหี้ยวินไอ้เหี้ยวินไอ้คุย คิดแม่หมัดต่อไปก็ หมดเลยกูทุกสิ่งทุกอย่างที่กูสั่งสมมา โอ้โหกูโกรธมากเลยเฮียดูหน้ากูก่อนเนี่ยหน้ากูโคตร เฮ้ยวินกูต้องปล่อยโคคุเซ็งกับเพื่อนมึงให้กูปล่อยโคคุเซ็งกันดิ
เดี๋ยวขอเปลี่ยนตัวก่อนแล้วกันเบื่อแล้วตัวเนี้ย
ไอ้เหี้ยกูอยากเห็นโคคุเซ็งอ่ะนี่กูเล่นมาตั้งนานกูยังไม่ได้ปล่อยเลยเหี้ยไอ้เหี้ยยูจิไม่มีโคคุเซ็งนี่แม่งโง่เลยอ่ะ นี่ไง
ไม่ต่อยกู
เฮ้ยนี่ไงกูใกล้ได้แล้วเกสัต
ละอ๋อ
แบ็คแฟต
ตาย
ไม่ออกมา มันอยู่ขึ้นกับอะไรวะกูไม่เข้าใจวะ กูต้องรู้ให้ได้เว้ยลองอีกรอบลองอีกรอบกูได้ขึ้นหลอดนะเนี่ยเพื่อน เฮ้ยได้เกรดกูลดอีกแล้วอ่ะปัญญาอ่อนเลยเฮ้ยกวินหยุดนะ เกรดกูขึ้นเกรดกูลดเกรดกูขึ้น ขึ้นรถอ้าวต่อยต่อยต่อย
ขึ้นนิดเดียว
เออกูขึ้นเดี๋ยวเฮ้ยกินไม่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยวินวินเต็มแล้วเพื่อนวินดู นี่แหละโคคุซิง โคคุซิงว้าว กูว่ากูจะไปถึงแล้วเหรอ กูจะไปถึงละ จุดสูงสุดของสายเวทอ่ะกูจะว่ากูจะไปถึงแล้ววะเพื่อน
อะไร
จุดสูงสุดของสายเวท วินกูอยากลองเนี่ยเพื่อนไอ้สุโขทัยมันต่อยแบ็คแฟตอะ <laughs> ลองดิ
โอ้รอตั้งนาน
ได้ลองดูลองดูลองดูเผื่อได้เว้ย มันอยู่กับอะไรวะปัจจัยเฮียเนี่ยเกมมันขึ้นเกมมันลดเกมมันขึ้นเกมมันลดอะ ลองเฮ้ยเกรดขึ้นเกรดขึ้นแป๊บนึง
ต้องกูวิ่งหนีมึงแล้วมึงเดินใส่เปล่า
เออลองดูดิเออใช่ใช่ใช่เพื่อนใช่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  เดินหนีเดินหนีเดินหนี นี่ คิวินเฮ้ย คิวิน ดูนะ โคกุซิงว้าว โอ้ยโคตรฟินเลยเฮีย หูแม่งโคตรฟินเลย มึงตายมึงตาย มึงตายแน่ไอ้เฮียนี่ไงสัตว์โดนกูอารามส่งซ่อนมัน ระวังตัว ระวัง
มาถึงมึงรู้เปล่าระวังตัว